สวัสดีครับ ผมพลวัฒน์นะครับจากบริษัทจัดหางาน Reeracoen จริงๆ Reeracoen เราทำเกี่ยวกับธุรกิจการจัดหางานเนี่ยเราก็จะมีงานที่บริษัท partner ของเรานะครับมาฝากให้ช่วยโพสต์ให้เนี่ยจริงๆแล้วหลายพัน job เลย ซึ่งอย่างวันนี้เนี่ยครับเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องงาน IT ที่กำลังเปิดอยู่ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังหางานใน field ด้านนี้เนี่ยก็ไม่ควรพลาดครับก็อย่างงาน IT ที่กำลังเปิดอยู่ในเว็บไซต์ของ Reeracoen เราเนี่ยนะครับก็จะรวมถึงกลุ่มที่เป็นกลุ่มโปรแกรมเมอร์หรือบางคนที่อาจจะทำด้านแบบ Pre-sales Network Engineer มาหรือ ไอ ที Infrastructure เนี่ยก็จะสามารถเช็คได้ในเว็บไซต์ของเรานะครับว่ามี job กลุ่มไหนที่กำลังเปิดอยู่บ้างเป็นตำแหน่งงานอะไรบ้าง ปัจจุบันเนี่ยของ Reeracoen เรามีการเปิด job ด้าน IT ทั้งหมดเนี่ยคือทั้งหมด สองร้อยสี่สิบหก job ด้วยกันนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราเป็นนักศึกษาจบใหม่เรากำลังมองหางานด้าน IT เนี่ยจริงๆเราอย่างในเว็บไซต์ของ Reeracoen เราก็จะมี job ราวๆสัก สิบเจ็ด job นะครับที่เปิดสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ต่อมาเนี่ยสำหรับคนที่มีประสบการณ์ หนึ่งถึงสี่ ปีขึ้นไปแล้วนะครับในด้าน IT เนี่ยเราก็จะมี job เนี่ยรองรับอยู่ราวๆสัก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด job อันดับสามครับถ้าสมมติว่าคุณมีประสบการณ์ด้าน IT มาแล้วเนี่ยประมาณสัก ห้า ปีขึ้นไปเนี่ยคุณก็จะมี job รองรับราวๆสัก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า job ครับถ้าหากว่าเรากำลังมองหางานที่เป็นตำแหน่ง Manager ขึ้นไปนะครับในเว็บไซต์ของ Reeracoen เนี่ยเราก็มีเปิด job ที่เป็นด้าน IT เนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบ job ด้วยกันนะครับเราสามารถเข้าไปเช็คได้ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยรู้แล้วว่าเรากำลังสนใจงานในระดับเลเวลไหนนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท reeracoen ดอท co ดอท ที เอช ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของเรานะครับแล้วก็พอเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของ Reeracoen Homepage ของเราแล้วเนี่ยเราก็จะมีปุ่ม Advanced Search ซึ่งตรงนั้นเนี่ยครับเราสามารถเลือกได้ทั้งว่าตำแหน่งแบบไหนที่เรากำลังมองหานะครับอยู่ในเลเวลไหนเงินเดือนประมาณเท่าไหร่แล้วก็รวมถึงแม้กระทั่ง location หรือว่าสถานที่ที่เราสะดวกในการทำงานด้วยครับ ในกลุ่มที่เราจะพูดต่อไปเนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มตำแหน่งด้านเกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์นะครับซึ่งในเว็บไซต์ของ Reeracoen เนี่ยเราจะมี job ด้านโปรแกรมเมอร์เนี่ยเปิดอยู่ราวสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก job ได้ครับสำหรับคนที่กำลังมองหางานในกลุ่มที่เป็นด้านแอปพลิเคชันหรือว่า Mobile Developer นะครับจะเป็นทั้ง iOS หรือว่า Android เนี่ยใครที่สามารถทำได้ในกลุ่มที่เป็น Swift Flutter Java Kotlin หรือว่า Objective-C เนี่ยเรามีงานเปิดอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในเว็บไซต์ของเราก็สามารถไปเลือกสมัครกันได้ อีกส่วนหนึ่งที่เรามีเปิดงานด้านโปรแกรมเมอร์ค่อนข้างเยอะเนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของซอฟต์แวร์แล้วก็ website developer นะครับถ้าใครที่ทำได้ทั้ง Full Stack Front End Back End นะครับก็สามารถสมัครงานกันเข้ามาได้ถ้าสมมุติว่าใครกำลังมองหางานในภาษาด้าน พี เอช พี C Sharp Ruby เอ เอ พี อี อาร์ พี Python หรือแม้กระทั่ง อาร์ พี เอ เนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็จะมีงานในด้านนี้เปิดรองรับค่อนข้างเยอะนะครับก็สามารถเข้าไปเลือกดูกันได้ job ด้าน IT ที่ Reeracoen มีการเปิดอยู่ในเว็บไซต์นะครับส่วนมากก็จะอยู่ในจังหวัดกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเป็นส่วนใหญ่ครับ ลองลงมาจากโปรแกรมเมอร์นะครับเราก็จะมีกลุ่มงานที่เป็นด้าน Cyber Security แล้วก็รวมถึง Infrastructure Engineer เนี่ยเรามีเปิดอยู่ราวสัก เจ็ดสิบ job บนหน้าเว็บไซต์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีประสบการณ์ทำงานในด้าน Cyber Security ที่เป็นด้าน Network นะครับหรือว่าทำในธุรกิจที่เป็นด้าน Banking มาก่อนเนี่ยยิ่งดีเลย เพราะว่าก็จะมีหลาย ๆ บริษัทที่จะ request คนที่มีประสบการณ์ด้านนี้มาโดยตรงครับ หรือว่าใครที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับด้านเอ่อ Network Engineer แล้วก็กลุ่มที่เป็น Pre-sale นะครับก็มีงานเปิดด้วยเหมือนกันเข้ามาเลือกกันได้ครับ ในกลุ่มสุดท้ายที่เราอาจจะมีการเปิดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเป็นในกลุ่มที่เป็นด้าน คิว ซี คิว เอ หรือว่าด้าน Software Tester นะครับ เรามีเปิดอยู่ราวสัก ยี่สิบห้า job ได้ ถ้าหากว่าใครมีประสบการณ์ด้านนี้กำลังมองหางานใหม่เนี่ยก็เข้ามาดูได้ผ่านหน้าเว็บไซต์ของ Reeracoen ครับ นอกเหนือจากงานด้าน IT นะครับ Reeracoen เรายังมีเปิดงานด้านอื่นเป็นหลายพัน job เลยนะครับ อยู่บนหน้าเว็บไซต์สามารถเข้ามาดูงานที่คุณสนใจได้ แล้วก็จริงๆการหางานผ่านบริษัท recruitment เนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิด แล้วก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายด้วยครับ จริงๆ แค่คุณส่งเรซูเม่เข้ามา แล้วก็จะคอยมี advisor ที่คอยแนะนำจะเป็นการนัดสัมภาษณ์ให้การอธิบายงานที่เหมาะสมกับ background ของคุณนะครับ แล้วก็การเตรียมการก่อนการสัมภาษณ์ จะดูแลกันจนกว่าคุณจะได้งานเลยครับ